สวัสดีครับ การสนับสนุนด้านศิลปะวัฒนธรรมเป็นนโยบายของหลายประเทศในอาเซียนนะครับ โดยหนึ่งในประเทศที่มีการดำเนินนโยบายนี้อย่างเข้มข้น ต้องยกให้กับเวียดนามครับ ซึ่งมีความพยายามอย่างมากที่จะเปิดพื้นที่แสดงออกทางศิลปะวัฒนธรรม หนึ่งในแนวทางการเปิดพื้นที่แสดงออกทางศิลปะวัฒนธรรมของเวียดนามก็คือการจัดมหกรรมการแสดงขึ้นในพื้นที่ต่างๆของประเทศครับ โดยหนึ่งในเวทีที่จัดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือมหกรรมศิลปะพื้นบ้านเวียดนามครั้งที่ 6 ประจำปี 2015 ที่เมืองกาวแหลงจังหวัดดงทาบทางตอนใต้ของเวียดนามครับ โดยการแสดงครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก จนมีการออกอากาศทั่วประเทศผ่านทางช่อง VTV
Huyền thoại của một nền văn minh cổ rực rỡ một.
มหกรรมศิลปะพื้นบ้านครั้งนี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของเวียดนามนะครับ แต่ยังสะท้อนนโยบายการสร้างเครือข่ายทางวัฒนธรรมผ่านกลุ่มเยาวชนและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศอีกด้วยครับ
Nó đậu cây chanh, tôi lấy điện sành, tôi liền nó chết vậy, tôi mừng thịt bảy mâm, tôi dâng cho ông một mâm, tôi dâng cho bà một dĩa.
เสียงร้องของเด็กๆดูจะกลายเป็นจุดขายของงานมหกรรมครั้งนี้ครับ เพราะหลายรายการการแสดงมีเด็กๆและเยาวชนรุ่นใหม่เข้าร่วมมากมาย ทั้งการแสดงของคณะศิลปะจังหวัดแบนแจกับการร้องกลอนชาวบ้านหลีกวนแมว หรือเพลงทำนองหลี
Nhưng
กับลูกแมว
sự góp mặt ở liên hoan lần này, nhiều nghệ nhân là học sinh cấp 1, cấp 2.
ขณะที่บางชุดการแสดงก็เป็นการรวมตัวของสมาชิกครอบครัวหลายรุ่นนะครับ เช่นการแสดงระบำสาริกาแก้วตามแบบกลุ่มชาติพันธุ์เขมรของครอบครัวศิลปินอาวุโสแยงทีเดียน อำเภอแท่งจีจังหวัดซอกจังครับ โดยสื่อเวียดนามอย่าง VOV World บอกว่าการที่ผู้ร่วมแสดงในงานมหกรรมครั้งนี้มีอายุเฉลี่ยไม่มากนัก เป็นการแสดงให้เห็นว่าการละเล่นพื้นบ้านยังคงมีการสืบสานและได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่ครับ
Còn lương ơi an ประกังแตงเอ้
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือมหกรรมการแสดงครั้งนี้ได้มีการเข้าร่วมแสดงเพลงกล่อมลูกของชนเผ่าตามูเป็นครั้งแรก โดยภาษาที่ใช้ร้องก็ไม่ได้มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ จึงได้รับความสนใจอย่างมาก ชนเผ่าตามูลกำลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นชนเผ่าที่ 55 ของเวียดนามนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามของเวียดนาม ในการสร้างเครือข่ายทางวัฒนธรรม และเปิดพื้นที่ให้การแสดงดั้งเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆครับ
หันเมีย จอนเลิบอมจี
เวียดนามให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนาวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อยเป็นอย่างมากครับ โดยถือเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญในการประชุมด้านการสร้างสรรค์เอกลักษณ์ของชาติทำให้ที่ผ่านมามีการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์มากมาย เช่นสัปดาห์สามัคคีชนเผ่ากับมรดกวัฒนธรรมเวียดนามปี 2013 งานวันวัฒนธรรมการกีฬาและการท่องเที่ยวชนเผ่าเขมรภาคใต้ปี 2014 และงานวันวัฒนธรรมชนกลุ่มน้อยในภาคกลางปี 2015ซึ่งรัฐบาลเวียดนามมองว่านี่จะเป็นหนึ่งแนวทางการพัฒนาที่มั่นคงของประเทศในอนาคต
Nói dai giữa tối ngày còn hơn đĩa đói.
นโยบายการส่งเสริมวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อยในเวียดนามไม่เพียงเพื่อรักษาเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับแต่ส่วนหนึ่งยังสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศอีกด้วย รู้ในความเหมือนเห็นในความต่างรู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจและพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียนวันนี้สวัสดีครับ